ทุกคนนี่แก้วรีสอร์ทอุ้ยไก่น่ารักนี่ค่ะ หนึ่งเดียวนะฮะในหาดใหญ่ในที่ทุกคนต้องแวะมาเยือนมาพักนะฮะ แก้วรีสอร์ทเห็นไหมจะมีข้างในจะมีห้องเยอะทุกคนแต่เราไม่ได้พาเดินหาเพราะว่ามีความเป็นส่วนตัวของแต่ละห้องแต่ละห้องนะไปเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนี้นะ เพื่อจะไปออกทางถนนพลพิชัยซอยหนึ่งนะฮะก็จะไปตรงนั้นเป็นยอสอมีร้านแกงส้มปังมากทุกคนทำเลทองอีกที่หนึ่งก็คือที่นี่แหละ แก้วรีสอร์ทสามารถหาของกินได้จะมีความเป็นกล้วยพัดสวยมากหนึ่งเดียวทุกคน นะฮะเมืองต้องห้าม ไป เมื่อเช้าเราพูดถึงรายการหนึ่งนะเป็นรายการหนึ่งก็ไปถ่ายตามตลาดนัดตลาดหาดใหญ่ในนี่เป็นตลาดนัดที่แบบถ้าเข้ามาจะคุ้มมากเลยนะรายการตะลุยอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละตะลุยตะลงตลาดอย่างเงี้ยค่ะก็จะพาไปตลาดแกรนตลาดอะไรของเขาที่อยุธยาคือไปเป็นตลาดนัดทุกคนแล้วก็โปรโมทประชาสัมพันธ์ร้านรวงเราก็เห็นกำลังดูทีวีในแก้วรีสอร์ทก็เห็นอ๋อน่าสนใจขออย่าให้เข้ามาหาดใหญ่ในเลยเพราะว่าเข้ามาแล้วเดี๋ยวจะทำให้เมืองหาดใหญ่เราแปดเปื้อนไปอะไรประมาณนี้หวงเป็นการหวงทั้งทั้งที่น่าจะโปรโมทแต่ว่าเราไม่แคร์สื่ออยู่แล้วถูกไหมชาวหาดใหญ่ในตลาดนงตลาดนัดตอนเช้าก็ยิ่งใหญ่ตลาดตอนเย็นก็อลังการตลาดนัดตอนวันอาทิตย์ก็โอ้โห ดูสิมะม่วงเบาทุกคน เราก็มีความหวงแต่อยากให้ทุกคนน่ะรู้จักเอ่อ unseen เมืองนี้เพราะว่ามีวัดหาดใหญ่ในไปน้ำตกโตนงาช้างสังขามาสงขลาก็ไม่ไกลนั่งรถสองแถวไปสามสิบบาทไปหาดสมิหลาไปวัดทรายขาวหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ก็เลิศทุกคนมานอนที่แก้วรีสอร์ทก็หาของกินง่ายจะไปกิมหยงกิมหยงต่อกันก็ว่ากันคืออ้ายดูมะม่วงสิ ไม่ใช่มะม่วงมะนาวทุกคนนี่ มะนาว แต่นี่เป็นกระสลองสองปีบช้องปีบทุกคนเห็นไหมออกมาจากแก้วรีสอร์ทก็จะเจอความเป็นธรรมชาติเนี่ย มะนงมะนาวลูกเล็กๆอยู่เลยอะ มะนาวพันลูกเล็กๆอยู่เลยทุกคน นะไป ออกมาตรงนี้ก็จะเจอซอย พลพิชัยซอยหนึ่ง เมื่อกี้กำลังอัดคลิปนี้อยู่มีสายโทรเข้า นะฮะ อี ดี แท็ก โทรมา จริงๆเราจ่ายรายเดือนไม่เคยเลทนะฮะไม่เคยลืมด้วยทุกคนไม่นั้นมันก็จะตัดถูกไหมเออถ้าเกิดเราลืมมันก็จะตัด แต่คราวนี้เราก็ยุ่งไง อี แท็ก มันก็โทรมาทวง ประมาณว่าพรุ่งนี้อะไรเงี้ยจะจ่ายได้ชำระได้เราก็เออกูรู้แล้วอะไรประมาณแต่ก็ดีนะเขาโทรมาทวงทุกคนแต่บางทีเรากำลังถ่ายมือถือกำลังใช้งานอยู่มันก็ทำให้เราคลิปที่เรากำลังถ่ายอยู่มันหลุดไปไง เข้าใจใช่ไหม เออ แต่บอกยอมรับจริงๆเคยมีที่ลืมจ่ายยืมจ่ายรายเดือนแล้วมันตัดไปเองเราก็เออได้รู้ว่าเรายุ่งซะจนจริงๆมันมีวันนั้นจริงๆทุกเคยมีทุกคนจ้ะ เมื่อกี้เนี่ยมันถ่าย เอ่อมันตัดไป ถ่ายที่ออกจากแก้วรีสอร์ทเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะมันถึงนาทีหรือเปล่าจะโพสต์ลงเหมือนกัน จะได้รู้ว่ามันเกิดการตัดไปโดยบังเอิญเราก็จะโพสต์นั่นแหละทุกคนเสียดายถือว่าเราตั้งใจถ่ายแล้วถึงแม้จะสั้นไม่ถึงหนึ่งนาทีเนาะ นี่หาออกมาจากแก้วรีสอร์ทก็จะเจอป้ายพลพิชัยหนึ่งเลี้ยวซ้ายไปมอหาดใหญ่ตรงสี่แยกตรงเนี้ยใกล้ๆเลยซ้ายมือก็จะสามารถไปบขสมอสายหนึ่งสายสองสายสามวงวนไปถึงตลาดกิมหยงแล้วขึ้นสะพานลอยมาหาดใหญ่ในก็ได้ทุกคน ดูนี่ไผ่สวยเนาะไผ่กวนอิมเนี่ยสวย สวยมากเลยทุกคน นะครับ นี่ค่ะ ทุกคนครับ จำได้ไหมเราพาเดินประจำเวลามาที่นี่ออกแต่ละวันก็จะมี street art ตรง ฝาบ้านข้างหน้า นะ street art ระบายสีเป็นรูปกระตงการ์ตูน อุ้ยดูมะม่วงเบาสิทุกคนจ๋า มะม่วงเบา ดูสิครับมะม่วงเบาทุกคนนี่ถนนพลพิชัยตลาดยันยงก็มีนะวันนี้เอออ๋อเหรอก็มีศุกร์เสาร์อังคารเหรอตกลง ขวามือเนี่ยตลาดยันยงแต่ถ้าเดินตลาดเลยไปนะเลยตลาดยันยงก็จะเป็นปั๊มน้ำมัน แล้วก็เยื้องๆกับปั๊มน้ำมันก็เป็นร้านแกงส้มที่เราแบบบอกได้เลยว่าอร่อยลั่นโลกมาก นะครับตรงนั้นน่าจะทำเป็นโรงเรียนกวดวิชาด้วยซ้ำเพราะอยู่ใกล้กับโรงเรียนยศโรงเรียนเก่าราชินีโรงเรียนเทศบาลสองโรงเรียนพลอะไรประมาณนี้ค่ะวัดหาดใหญ่ในก็เลยไปอีกนิดเดียว ใช่ไหมทำเลทองมากแต่แบบบางคนเขาไม่รู้ไง เขาจะมัวแต่เปิดร้านค้าขายยกนี้ขายของกินเขาไม่ได้มีความถนัดทางด้านการสอนเนี่ยฮะทุกคนกวดวิชาสอนพิเศษอะไรเงี้ยก็แบบจะช่วยเหลือเด็กจะรายได้เสริมด้วยทุกคน แวะไหมแวะตลาดอีกรอบไหม มาดู เป็นสีสันเนาะไม่ไกลจากหาดใหญ่ในแก้วรีสอร์ทเสื้อสวยทุกคนจ๋า มีผักเหลียง ผักเหลียงผักกูดนี่มะม่วงเบาใช่ไหมไม่น่าจะใช่
อาปันบานนะพี่
อันไหนนกเป็ดน้ำอันนี้เหรออ๋อ
ปลาตะกร้าปลาตาปลาโทษ
นี่ นี่เหมือนปลาสลิดเลยเนาะ
ปลาตาปลาเปร
ปลาอะไรนะ
ปลาซับ
ปลาแรด
ปลาเปรค่ะ
ปลาแป้
ค่ะปลาซับเขาเรียก
อ่า
สองชื่อ
เนี่ย
ปลาบู
ปลาบู่อ๋อปลาบู่มีด้วยนี่ทุกคน
นั่นเลยปลาบู
อ๋อไม่ค่อยได้เห็นปลาบู่เนาะ
เนี่ยเนื้อเยอะนะปลาบูอ่ะ
ปลาบู่ทองอ๋อเขาไปทำอะไรกันบ้างอะ
เอาไปต้มยำไหม
อ๋อไม่เคยเห็นปลาบู่
มีเนื้อ
อ่าปลาบูปลาบูทอง
ปลาบูทอง
<laughs> ปลาบูตอนนี้ตลาดยันยงนะฮะมาหาแม่ค้าได้มีบัวด้วยนะเนี่ยปลูกเองเหรอบัวเก่งจังเลยอ่ะแม่ค้าเก่งมากมีทั้งบัวมีทั้งบูทุกคนดูสิ ตลาดยันยงหาดใหญ่ใน แต่ถ้าเป็นตลาดนัดหาดใหญ่ในนี้ตลาดของเขาจะเป็นวันอาทิตย์นะ แต่ถ้าเป็นตอนเย็นจะมีทุกเย็นนะหาดใหญ่ในตรงข้ามกับ เอ่อวัดหาดใหญ่ในอะฮะ ฮะตอนเช้าก็จะมีตลาดนัดเช้าทุกเช้าตอนเย็นก็ทุกเย็นแต่ตลาดนัดวันอาทิตย์จะใหญ่ยังอลังการเวอร์ทุกคนดูสิ แต่นี้ตลาดยันยงจะอยู่ตรงข้างโรงเรียนยสใกล้ๆกับแก้วรีสอร์ททุกคนครับ นี่ฮะทุกคน ตลาดนัดยันยง แดดเริ่มร้อนนะฮะเดี๋ยวเขาก็จะเก็บกันแล้ว ขนมพิมพ์ เห็นไหมตัดไปอีกแล้วทุกคนจ๋า เมมเต็มอดสิทธิ์หมดสิทธิ์หมดสิทธิ์ ได้ถ่ายคลิปสั้นๆในตลาด นี้ถึงร้านแกงส้มแล้วทุกคนเดี๋ยวเราโพสต์ตรงนี้ไหม หยุดตรงนี้เนาะคลิปสั้นๆเห็นไหมเนี่ยเนี่ยตลาดนัดยันยงแก้วรีสอร์ทเดินไปขวามือทางข้างหน้าเรานี่แหละซ้ายมือก็ไปยอสอไปวัดหาดใหญ่ในได้โอเคเนาะ นี่ one of the best ร้านอาหารใต้อยู่ตรงนี้เลยทุกคนจ๋า ไม่ไกลจากแก้วรีสอร์ททุกคนแล้วก็เข้าไปในซอยนี้ก็จะเห็นเขาคอหงไปในตัวเมืองตลาดกิมหยงอีกบรรยากาศหนึ่งได้เลยทุกคนเดี๋ยวเจอกันครับคลิปหน้านะอ่ะให้เห็นบรรยากาศชัดๆนี่